กราบสบายดีเด้อพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคน มื้อนี้มากินอบเป็ดนำกันเด้อพี่น้อง นี่พี่น้องเป็ดตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง ลกขนเรียบร้อยพี่น้อง กราบสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง มื้อนี้ได้ของแซ่บอีกเลยพี่น้อง เป็นอบเป็ดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ แจ่วก็เต็มถ้วยเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง ข้าวเหนียวก็เต็มจานเลยพี่น้อง ฮ้อนๆเลยพี่น้องมื้อนี้ มาซีมเบิ่งนำกันก่อนพี่น้อง คักเลยพี่น้องมื้อนี้ มาลงคำแรงแห้งมานนำกันพี่น้อง นี่ก็เป็นตับมันพี่น้อง อืม ผักบ้านยัง